10 สุดยอดสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ คุณรู้ไหมว่าธรรมชาติของเราซ่อนสิ่งมหัศจรรย์ที่น่าทึ่งไว้มากมาย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 10 อันดับสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สวยงามและน่าทึ่งที่สุดในโลก มาเริ่มการเดินทางของเรากันเลย อันดับ 10 เกาะโซโคตรา ตั้งอยู่ในประเทศเยเมนเกาะแห่งนี้เป็นที่อยู่ของพืชพันธุ์ ที่ไม่เหมือนใครเช่นต้น Dragon's Blood มันดูเหมือนหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่ง อันดับ 9 คลื่นหินทราย ตั้งอยู่ในรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา การก่อตัวของหินทรายที่ดูเหมือนคลื่นน้ำสีสัน และลวดลายที่งดงามทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายในฝันของนักผจญภัย อันดับ 8 ทะเลสาบแบคคัน ทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดในโลกตั้งอยู่ในไซบีเรียรัสเซีย ด้วยความใสของน้ำจนมองเห็นพื้นด้านล่าง และยังเป็นแหล่งน้ำที่เก่าแก่ที่สุดอีกด้วย อันดับ 7 หาดทรายสีชมพู อันดับ 7 หาดทรายสีชมพู ตั้งอยู่ในเกาะฮาร์เบอร์ประเทศบาฮามาส ทรายสีชมพูที่น่าหลงใหลนี้เกิดจากเปลือกหอยขนาดเล็กที่ผสมกับทราย น้ำทะเลใสแจ๋วและวิวที่งดงามทำให้หาดนี้เป็นที่น่าไปเยือน อันดับ 6 ถ้ำแสงหนอนเรืองแสง ตั้งอยู่ในนิวซีแลนด์ หนอนเรืองแสงในถ้ำนี้ทำให้บรรยากาศดูเหมือนอยู่ในจักรวาล ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่คุณจะต้องไปสัมผัสด้วยตาตัวเอง อันดับ 5 ป่าฝนอเมซอน ป่าฝนที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเป็นแหล่งออกซิเจนสำคัญของโลกและบ้านของสัตว์นานาชนิด เป็นที่ที่ธรรมชาติมีความหลากหลายที่สุด อันดับ 4 ภูเขาไฟฟูจิ สัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น ด้วยรูปร่างที่สมมาตรและความสูงกว่า 3,776 เมตร นี่คือภูเขาที่นักเดินทางหลายคนใฝ่ฝันอยากไปเห็นด้วยตาตัวเอง อันดับ 3 น้ำตกวิกตอเรีย น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ในพรมแดนของซิมบับเวและแซมเบีย เสียงน้ำตกที่ดังกึกก้องและละอองน้ำที่กระจายตัวไกลหลายกิโลเมตร นี่คือนิยามของความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ อันดับ 2 GrandCanyon หุบเขาหินทรายที่ถูกกัดเซาะมานานหลายล้านปีในรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลก อันดับ 1 แสงเหนือ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่งดงามที่สุดในโลก เกิดจากอานุภาคพลังงานจากดวงอาทิตย์ปะทะกับสนามแม่เหล็กโลก สามารถพบได้ในไอร์แลนด์ นอร์เวย์ และแคนาดา และนี่คือ 10 อันดับสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่น่าทึ่งที่สุดในโลก แล้วคุณล่ะคิดว่าอันดับไหนมหัศจรรย์ที่สุด คอมเมนต์บอกเราเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้